นายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานเปิดตลาดประชารัฐของดีจังหวัดเพชรบูรณ์ที่บริเวณทางเชื่อมต่อศาลากลางหลังเก่าและหลังใหม่ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์มีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่ของรัฐและประชาชนเข้าร่วมในพิธีเปิดนางไพรินทร์กันทวงศ์อุตสาหกรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ในนามคณะทำงานขับเคลื่อนการดำเนินงานตามโครงการตลาดประชารัฐของดีจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าตลาดประชารัฐของดีจังหวัดเพชรบูรณ์นั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี วิสาหกิจชุมชนกลุ่ม โอท็อป และกลุ่มเกษตรกรมีพื้นที่ขายสินค้าเพิ่มมากขึ้นโดยการเพิ่มตลาดใหม่ซึ่งจะเป็นการช่วยลดต้นทุนการตลาดให้กับผู้ประกอบการโดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในรูปแบบตลาดประชารัฐจัดจำหน่ายสินค้าที่มีความโดดเด่นในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์สินค้าตามฤดูกาลได้แก่พืชผักผลไม้สินค้าแปรรูปทางการเกษตรเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของใช้ของตกแต่งของที่ระลึกเป็นการตอบสนองนโยบายภาครัฐยกระดับเศรษฐกิจฐานชุมชนสร้างงานสร้างโอกาสสร้างรายได้เศรษฐกิจฐานรากให้เกิดความเข้มแข็งและยั่งยืนสำหรับตลาดประชารัฐของดีจังหวัดเพชรบูรณ์นั้นกำหนดจัดขึ้นทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาโดยเริ่มตั้งแต่วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไปบริเวณทางเชื่อมต่ออาคารศาลากลางหลังเก่าและหลังใหม่ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งจะมีผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี วิสาหกิจชุมชนกลุ่ม โอท็อป และกลุ่มเกษตรกรสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาจำหน่ายสินค้า ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นางปินทิราเก่งการพาณิชย์นายอำเภอหล่มเก่าถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวก่อนเปิดโครงการปั่นรวมใจพัฒน์รักในหลวง Bike for King เฉลิมพระเกียรติและรณรงค์โครงการ สิบ ล้านครอบครัวไทยออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกซึ่งจัดโดยโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์ในโอกาสนี้ศูนย์อนามัยที่สองพิษณุโลกได้นำผู้เข้าร่วมกิจกรรมออกกำลังกายในรูปแบบของคีตะมวยไทยสิบท่าออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษกและการประชาสัมพันธ์แนะนำลงทะเบียนเว็บไซต์ครอบครัวอบอุ่นออกกำลังกายเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่สิบและลงทะเบียนการส่งภาพถ่ายครอบครัวอบอุ่น ออกกำลังกายด้วย คิว อาร์ Code มีการปั่นรวมใจพักรักในหลวง Bike for King เพื่อเยี่ยมผู้ป่วยและมอบถุงพระราชทานแก่ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงผู้ยากไร้โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรม ห้าร้อย คน ที่ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรสู่การส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ประชารัฐต้นแบบชนิดพืชข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ซึ่งตั้งอยู่เลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ ห้า บ้านโคกสาร ตำบลซับพุทรา อำเภอชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีเกษตรกรชาวไร่ข้าวโพดกว่า หนึ่งร้อย รายรวมตัวร้องทุกข์แจ้งความเดือดร้อนจากปัญหาภาวะฝนทิ้งช่วงนานนับเดือนต่อนายสมานโกษาจันทร์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าประธานศูนย์โดยมีนายชาครินอินอิมวรปราชนายอำเภอชนแดนพร้อมด้วยนายสุพานอภัยนอกเกษตรอำเภอชนแดนเดินทางมารับเรื่องและพบปะเยี่ยมเยียนพูดคุยให้กำลังใจกับเกษตรกรที่ต่างประสบกับปัญหาภาวะฝนทิ้งช่วงขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรอย่างหนักจนพืชผลส่อเขาได้รับความเสียหายเป็นบริเวณกว้างนับแสนไร่ซึ่งในเบื้องต้นนายอำเภอชนแดนรับปากว่าจะนำเรื่องดังกล่าวนั้นเข้าสู่วาระการประชุมคณะกรรมการให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติระดับอำเภอและจะนำเสนอต่อในระดับจังหวัดถึงนายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ตามลำดับต่อไปเพื่อเร่งหาแนวทางและมาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอย่างเร่งด่วนเกษตรอำเภอชนแดนนายสุพรรณอภัยนอกเปิดเผยว่าหลังจากหลายพื้นที่ของอำเภอชนแดนต่างประสบปัญหาภาวะฝนทิ้งช่วงนานนับเดือนตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนจนถึงปัจจุบันล่าสุดได้รับรายงานความเสียหายของข้าวโพดราว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ไร่ข้าว หนึ่งแสนสองหมื่น ไร่และมันสำปะหลังอีก หนึ่งหมื่น ไร่ซึ่งหากภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ต่อจากนี้ไม่มีฝนตกลงมาคาดผลผลิตอาจจะเสียหายสิ้นเชิงด้านนายสมานโกษาจันทร์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าประธานศูนย์กล่าวว่าแม้ที่ผ่านมาแม้ที่ผ่านมาจะมีการประสานไปยังศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคเหนือเพื่อร้องขอทำฝนหลวงมาอย่างต่อเนื่องแต่ยังไม่ประสบผลสำเร็จเท่าที่ควรเนื่องจากสภาวะอากาศในปีนี้ไม่เหมาะสมส่งผลทำให้ฝนไม่ตกในพื้นที่เป้าหมายจึงอยากวอนหน่วยงานราชการเร่งหาแนวทางการช่วยเหลือเกษตรกรโดยด่วนส่วนนายทวิตสุธงสาอายุ สามสิบแปด ปีเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดจำนวน หกสิบห้า ไร่บอกว่าในปีนี้เกษตรกรต่างพากันช้ำหนักเนื่องจากได้รับความเดือดร้อนถึงสามเด้งเริ่มตั้งแต่เพาะปลูกจนถึงกำลังออกฝักก็เจอกับหนอนกระทู้ระบาดกัดกินยอดอ่อนใบอ่อนฝักอ่อนจนได้รับความเสียหายและในขณะนี้ก็กำลังประสบกับปัญหาภาวะฝนทิ้งช่วงซ้ำเข้ามาอีกยิ่งทำให้ต้นข้าวโพดที่อ่อนแออยู่แล้วไม่สามารถเจริญเติบโตได้เต็มที่ลำต้นแคะแกรนฝักเล็กลีบเมล็ดฝ่อและบางส่วนกำลังเหี่ยวเฉายืนต้นตายเป็นบริเวณกว้างอีกทั้งหากผ่านพ้นถึงฤดูเก็บเกี่ยวก็ต้องพากันคิดหนักเนื่องจากผลผลิตส่วนใหญ่เสียหายอาจจะไม่คุ้มทุนต่อการจ้างแรงงานเก็บเกี่ยวก็เป็นได้
ฝนทิ้งช่วง ช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมปัจจุบันนี้เลยนะครับ
อ๋อ
ทีนี้ในนามผมจิตอาสาฝนหลวงนะได้ประสานงานกับผอหนึ่งหทัยตันติทับทองผอฝนหลวงภาคเหนือท่านก็ได้ลงมาในพื้นที่และมาประสานงานทำฝนให้ตลอดแต่ทีนี้ว่าความชื้นในชั้นบรรยากาศไม่สามารถที่จะทำฝนได้อันนี้ก็คือปัญหาที่พี่น้องจะต้อง จำใจต้องต้องรับตัวนี้นะครับครับผม
ครับ ครับผมคาดว่าอ่าถ้าฝนไม่ตกภายในกี่วันครับผลผลิตนี้น่าจะเสียหาย
ถ้าฝน ถ้าฝนไม่ตกภายในอาทิตย์นี้พี่น้องเขตอำเภอชนแดนเนี่ยข้าวโพดจะประสบเรื่อง ภัยแล้งอย่างแน่นอนครับท่านครับ
ครับ
อ๋อ
เราเข้ามาในนี้นะ
ประสบปัญหาเกี่ยวกับภัยแล้งฮะ
อืม
ช่วงฝนทิ้งช่วงฮะ
ครับ
ก็ทำให้ ต้นข้าวโพดแคะแกนนะครับ เม็ดก็ไม่สมบูรณ์มันเป็นเนี่ยโอ้แบบอย่างเงี้ยครับ
อืมครับนอกจากปัญหาไอ้ฝนทิ้งช่วงแล้วเรายังประสบปัญหาอะไรต่อครับ
อ๋อมีหนอนฮะหนอนกระทู้
อืม ครับ
กินจะกินตั้งแต่เล็กฮะยันฝักนะครับ ฝักเมื่อกี้เป็นไงแหละ
อ๋อ ครับสร้างความเสียหายเลยใช่ไหม
ครับผม
คือปีนี้โดนกันเยอะไหมครับ
เยอะครับ
อืม
คือเกือบทุกเจ้าครับ
ครับ
ที่บริเวณทางเชื่อมต่อศาลากลางหลังเก่าและใหม่ของศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์นายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานพิธีมอบมงกุฎนางงามเพชรบูรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เพื่อเป็นตัวแทนของนางงามจังหวัดเพชรบูรณ์เข้าร่วมการประกวดนางงามระดับภูมิภาคและระดับประเทศในการประกวดนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยนางสาวระยะอิสรยศวดีผู้แทนกองประกวดนางสาวไทยในการจัดการประกวดนางสาวไทยระดับภูมิภาคภาคเหนือจากบริษัท ที ดับเบิลยู Investment Group ซึ่งได้รับความไว้วางใจจากสมาคมศิษย์เก่าวชิราวุธในพระบรมราชูปถัมภ์ให้เป็นผู้ถือสิทธิ์ในการจัดการประกวดนางสาวไทยเป็นเวลา ห้า ปี ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสาม ทั้งนี้ในการประกวดนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสิบสอง นั้นมีการปรับรูปแบบการประกวดเพื่อเฟ้นหาสาวงามเพียงหนึ่งเดียวที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อมในแบบฉบับกุลสตรีไทยโดยผู้ครอบครองตำแหน่งนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นตัวแทนไปประกวดความงามในเวทีระดับสากลภายใต้นิยามนางสาวไทยงามสง่าสู่สากลด้วยการคัดเลือกสาวงามแต่ละจังหวัดเป็นตัวแทนในการประกวดซึ่งในส่วนของกองงานภาคเหนือได้ทำการสัมภาษณ์คัดเลือกร่วมกับคณะกรรมการส่วนกลางจนได้สตรีผู้มีความเหมาะสมและควรค่าแก่การได้รับการยกย่องเพื่อการสวมมงกุฎเกียรติคุณในครั้งนี้เป็นตัวแทนของจังหวัดเพชรบูรณ์ได้แก่แพทย์หญิงภัทรพรภัทรากรเพื่อปฏิบัติหน้าที่เป็นทูตทางการท่องเที่ยวทูตวัฒนธรรมและทูตการค้า รวมถึงเป็นแบบอย่างของสตรีผู้ทรงคุณค่าของจังหวัดเพชรบูรณ์โดยกรรมการประกวดที่นางสาวภัทรพร ภัทรากร หรือน้องใบหม่อนนั้นจะเข้ารับการประกวดที่จังหวัดเชียงใหม่ คือวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก สิงหาคม จะเริ่มเก็บตัวร่วมกิจกรรมกับกองประกวด วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมเป็นรอบคัดเลือกให้เหลือเพียง สิบ สาวงาม เพื่อเข้าประกวดในระดับประเทศต่อไป ส่วนการเปิดรับโหวตคะแนน Popular Vote นั้นจะเริ่มตั้งแต่วันที่ ห้า สิงหาคมนี้เป็นต้นไปสำหรับแพทย์หญิงภัทรพร ภัทรากรหรือน้องใบหม่อนเป็นชาวเพชรบูรณ์ เกิดเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนเซนต์โยเซฟศรีเพชรบูรณ์ ระดับปริญญาตรีสาขาแพทยศาสตร์บัณฑิต วิทยาลัยแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต ปัจจุบันเป็นแพทย์ด้านเวชศาสตร์ความงาม ทั้งนี้น้องใบหม่อนมีความตั้งใจในการผลักดันเรื่องของสิทธิมนุษยชน โดยเฉพาะผู้หญิงที่ควรจะมีสิทธิและเสรีภาพเท่าเทียมกับผู้ชาย แม้ในปัจจุบันจะมีการยกระดับความเท่าเทียมดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่การคุกคามทางเพศกับผู้หญิงเด็กและสตรีนั้นยังคงมีอยู่ในสังคมปัจจุบัน และส่วนมากยังคงไม่ได้รับความยุติธรรม อีกสิ่งหนึ่งที่น้องใบหม่อนอยากเห็นในสังคมไทยคือการปลูกจิตสำนึกที่ดีให้กับทุกคนโดยเฉพาะเยาวชนที่จะเติบโตมาเป็นกำลังสำคัญของประเทศไทย รณรงค์ให้สังคมไทยรู้จักให้เกียรติซึ่งกันและกัน รวมถึงเข้าใจถึงคุณค่าของความเป็นคนอย่างเท่าเทียม ซึ่งที่ผ่านมาน้องใบหม่อนนั้นมีโอกาสจัดทำโครงการกับคุณแม่ ในเรื่องของการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์ การปฏิบัติตัวอย่างไรไม่ให้เสี่ยงหรือตกเป็นเหยื่อ รวมถึงการป้องกันตนเองหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดถึง และการเยียวยาจิตใจของผู้ที่ตกเป็นเหยื่อดังนั้นจึงขอเชิญชวนชาวเพชรบูรณ์มาร่วมให้กำลังใจกับน้องใบหม่อน แพทย์หญิงภัทรพร ภัทรากร ในการประกวดนางสาวไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วย
ก็เป็นตัวแทนของจังหวัดเพชรบูรณ์ในการเข้าประกวดนางสาวไทย สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ช่วยฝากทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะ
โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์หรือวังชมพูวิทยาคมได้มีการจัดโครงการส่งเสริมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่และชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกที่หอประชุมชมพูภูพิง โรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์วังชมพูวิทยาคม ตำบลวังชมพูอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์โดยมีนายวิโรจน์เข็มเหล็กที่ปรึกษาในองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธี ดอกเตอร์นันทพัฒน์บุญยอด รองผู้อำนวยการรักษาราชการแทนผู้อำนวยการ กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการส่งเสริมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนในครั้งนี้ว่าเพื่อให้นักเรียนนั้นได้มีความรู้และความเข้าใจในหลักธรรมของศาสนา สร้างจิตสำนึกที่ดีงามเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้อื่น และนำหลักธรรมนั้นมาใช้เป็นแนวปฏิบัติในชีวิตประจำวันโดยมีพระครูวิบูลย์พัชรธรรม พระมหาจักรพันธ์เมติโก เจ้าอธิการประมาณชินาสโพ พระชัดชัยอุตโร และพระสมุณัฐพงศ์ให้การอบรมในครั้งนี้ นายยุทธศรีทองสุขตัวแทนบริษัทมหาชนจำกัดอัครารีซอร์เซสหรือเหมืองทองอัครานำกล้าไม้ต้นเหลืองปรีดียาธรที่ศูนย์เพาะชำกล้าไม้จังหวัดพิจิตรได้เพาะชำไว้ที่บ้านเขาดินหมู่ที่สามตำบลเขาเจ็ดลูกอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตรซึ่งต้นไม้เหลืองปรีดียาธรนี้เป็นต้นไม้มงคลเป็นไม้ยืนต้นที่ให้ร่มเงาและมีความสวยงามตาเบบูย่าหรือเหลืองปรีดียาธรเป็นต้นไม้ที่หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลหรือที่รู้จักกันในนามของหม่อมอุ๋ยนำเข้ามาปลูกจากอินโดนีเซียพร้อมกับดอกไม้อีกห้าสายพันธุ์โดยท่านได้นำชื่อของหม่อมราชวงศ์ต่างๆมาตั้งเป็นชื่อของดอกไม้ทั้งชมพูพันทิพย์เหลืองคึกฤทธิ์เหลืองถนัดศรีเหลืองถวัลย์ภากรและเหลืองปรีดียาธรซึ่งตัวแทนของบริษัทได้นำไปมอบให้กับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์อาทิเช่นโรงเรียนวังโป่งพิทยาคมโรงเรียนวังโป่งศึกษาและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลด่านช้างเพื่อนำไปใช้ทำกิจกรรมและปลูกตกแต่งภูมิทัศน์ของหน่วยงานให้สวยงามร่มรื่น
ไม่มีใครเหมือนใคร แต่ทุกคนมีคลาสได้เหมือนกัน ใหม่ Yamaha Grand Filano Hybrid ชีวิตมีคลาส Smart ไปอีกขั้น
สำนักงานพาณิชย์จังหวัดเพชรบูรณ์ชวนเที่ยวงาน กินปลอดภัย ใส่ใจสุขภาพ Food Valley by Green Market เพชรบูรณ์ครั้งที่ สี่ ช็อปกันสนั่น ชิมกันสบาย ชิลกันตลอดงาน สินค้าเกษตรปลอดภัยและเกษตรอินทรีย์ที่มีคุณภาพ สาธิตการทำอาหารเพื่อสุขภาพ แจกกล้าผักสวนครัวฟรี สนุกกับกิจกรรม ตราชั่งอย่างใจ ทายน้ำหนักถูก รับผักปลอดสารพิษกลับบ้าน ฟรีทันที
พบสินค้าเกษตรปลอดภัย และเกษตรอินทรีย์ที่เลือกสรรมาเพื่อคุณ สินค้านาทีทอง ราคาพิเศษ และไข่ไก่ฟองละหนึ่งบาท
ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ชมมินิคอนเสิร์ตจากลูกทุ่งสาวเสียงไพเราะ หญิงทิติการ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พบนักร้องสาวมากความสามารถ น้องพลอย The Voice
มาร่วมดูแลร่างกายไปพร้อมๆกันกับงานกินปลอดภัยใส่ใจสุขภาพ Food Valley by Green Market เพชรบูรณ์ครั้งที่สี่
สิบโมงเช้าถึง สองทุ่มเสาร์อาทิตย์ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ พบกันที่ตลาดกรีนมาร์เก็ตเพชรบูรณ์ ติดพระใหญ่จังหวัดเพชรบูรณ์ อย่าพลาดนะครับ มีของอร่อยๆ เพื่อสุขภาพทั้งนั้นเลย
อรุณทอแสง เพราะความแข็งแรงภายใน
สถาบันพลังจิตตานุภาพ วัดเพชรวราราม อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ สาขา หนึ่งร้อยสามสิบแปด โดยหลวงพ่อวิริยังสิริทโร ผู้ก่อตั้งสถาบันและหลักสูตรครูสมาธิ ขอเชิญผู้สนใจ สมัครเข้าร่วมหลักสูตรครูสมาธิ รุ่นที่ สี่สิบห้า รัตนญาณ เรียนเป็นขั้นตอน หก เดือน และรับการอบรมหลักสูตรสมาธิเบื้องต้น แบบสั้น หนึ่งถึงสาม วัน ทุกหลักสูตรเรียนง่ายไม่น่าเบื่อ รับจำนวนจำกัด สมัครเรียนได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์ที่ศาลาเจ้าฟ้าชั้นสองวัดเพชรวราราม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ ศูนย์ สาม สอง สี่ ศูนย์ แปด แปด สอง ศูนย์ ห้า หก สี่ ห้า เก้า และ ศูนย์ แปด สาม หก สอง ห้า ห้า หนึ่ง สอง เก้า สร้างกำลังใจสะสมพลังจิตเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น
อุราสองเท้าฟันฝ่า ทำสมาธิ ที่ดอยอินทนนท์
กรมประมงกำหนดพื้นที่และระยะเวลาฤดูสัตว์น้ำจืดมีไข่หรือวางไข่เลี้ยงตัวอ่อนเพื่อบริหารจัดการให้เกิดความสมดุลทางธรรมชาติรักษาทรัพยากรสัตว์น้ำและระบบนิเวศไว้อย่างยั่งยืนตามหลักการป้องกันล่วงหน้าโดยห้ามมิให้ใช้เครื่องมือทำการประมงทุกชนิดเว้นแต่เครื่องมือที่กำหนดให้ใช้ภายใต้เงื่อนไขดังต่อไปนี้เบ็ดทุกชนิดที่ไม่มีลักษณะเป็นเบ็ดต่อกันเป็นสายมากกว่าหนึ่งตัวตะแกรงสวิงช้อนยอและชนางซึ่งมีขนาดปากกว้างไม่เกินสองเมตรและไม่ทำการประมงด้วยวิธีประดาตั้งแต่สามเครื่องมือขึ้นไปแหที่มีความลึกไม่เกินหกศอกหรือสามเมตรสุ่มฉมวกซ่อมไซตุ้มอีจู้ลันโปงและโทงหรือเครื่องมือที่มีลักษณะและวิธีการคล้ายคลึงกัน การทำการประมงในพื้นที่แหล่งน้ำปิดที่ไม่ติดต่อกับแม่น้ำหรือลำธารธรรมชาติ หรือเพื่อศึกษา วิจัย หรือทดลองทางวิชาการ โดยได้รับอนุญาตเป็นหนังสือจากอธิบดีกรมประมงให้สามารถทำการประมงได้ ฝ่าฝืนมีโทษปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาท หรือปรับจำนวน ห้า เท่าของมูลค่าสัตว์น้ำที่ได้จากการทำการประมง หนึ่ง กรกฎาคมถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชร ชัยนาท นครนายก นครปฐม นครสวรรค์ นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ลพบุรี สมุทรปราการ สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สิงห์บุรี สุโขทัย สุพรรณบุรี สระบุรี อ่างทอง อุทัยธานี จันทบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ตราด ปราจีนบุรี ระยอง สระแก้ว ตาก ขอนแก่น ชัยภูมิ หนองบัวลำพู และกรุงเทพมหานคร งดจับสัตว์น้ำในฤดูมีไข่ อนุรักษ์ไว้ใช้อย่างยั่งยืน